สวัสดีครับผมช่างบอย KonTamAir นะครับวันนี้จะมาดูเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับตัววัดอุณหภูมิก็สำคัญนะครับเวลาเราวัดถ้าเกิดวัดไววัดแม่นก็จะทำงานได้ละเอียดนะครับ แต่ก่อนก็ใช้ตัวเล็กๆแต่ว่าตัวนี้ก็ยืมพี่มานะครับยืมพี่มาใช้เอามารีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับเห็นแบบ ช่าง เก่งๆใช้หรือว่า ระดับอาจารย์ ระดับพวก Air VRV VF อะไรใช้นะครับก็ตัวนี้จะมีความละเอียดที่ไวนะครับเวลาเรา เปลี่ยนแปลงไม่ต้องรอนานนะครับอย่างตัวถูกๆเนี่ยเราไปจับ บางทีเราก็ต้องรอนานใช่ไหมครับกว่าอุณหภูมิจะได้ตรงที่เราจับนะครับมันไม่ใช่ลดฮวบเลยอย่างจับ 25 ที่หน้าแอร์ใช่ไหมครับคราวนี้เรามาเปลี่ยนจับ ที่อื่นอย่างเงี้ยมัน จะลดค่อยๆลดลงใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้มันจะแบบไวเลยนะครับถ้าอยู่ในห้อง 22 เดินไปข้างนอกก็ 38 พวกนี้ก็จะเปลี่ยนแบบไวเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็กล่องเป็นกล่องเหล็กนะครับสวยงามแข็งแรง ก็แอบบอกราคาหน่อยนึงนะครับก็เจ้าตัวนี้ราคาประมาณ 10,000 กว่านะครับ10,000 กว่าเลยถ้าเกิดลูกค้าเห็นช่างใช้ตัวเนี้ย แสดงว่าคนนั้นก็จะเป็นมือแบบมืออาชีพเลยนะครับเพราะว่า มือสมัครเล่นหรือว่าทำแอร์ใหม่ๆไม่น่าจะลงทุนเยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าซื้อเครื่องมือมาแล้วก็ต้องทำงานถ้าเกิดมีเครื่องมือไม่มีงานทำก็ไม่มีรายได้ใช่ไหมครับเจ้าตัวนี้ก็ราคาแพง โอเคตัวนี้เป็นรุ่น TA40410 นะครับ110นี่ จับ ถนัดมือแล้วก็ น้ำหนักใช้ได้เลยนะครับ เป็นแบบใส่ถ่านนะครับถ่านอยู่ด้านหลังขันน็อตตัวนี้ออกมาก็ใส่ถ่านได้เลย ครับเปิดเครื่อง ก็ที่ให้มาก็จะมี2อันนะครับเจ้าตัวนี้ก็ไว้จับท่อนะครับจับอุณหภูมิผิวท่อแล้วก็กดเข้าไปจึ๊บ ก็จับอุณหภูมิผิวท่อไว้นะครับกดปุ๊บขึ้นปั๊บขึ้นตัวเลขปั๊บเลยนะครับ อันนี้ตัวนึงตัวนี้ก็เป็นวัดอุณหภูมิอากาศนะครับไทเคเนาะไทเค ครับ เวลาเสียบแจ็คก็เสียบลงอย่างนี้เลยนะครับ ปั๊บปั๊บนี่ดึงไม่ออกด้วยเพราะว่ามีตัวนี้ล็อกนะ ถ้าเกิดจะเอาออกก็ต้องกดตัวนี้ก่อนแล้วก็ดึงขึ้นนี่ โอ้สมราคานะครับจับดูแล้วก็พบว่าสมราคา โอเค ตอนนี้ได้อุณหภูมิ 21 นะครับ 21 22 ข้อดีตัวนี้ก็ยืดได้นะครับ ยืดได้ 1 ล็อก 2 ล็อก 3 ล็อก 4 ล็อก 5 ล็อก 6 ล็อก 7 ล็อก ยาว ประมาณเมตร50ยืดได้ ที่ ลองคำนวณละ ประมาณไม่เมตร เมตร20ก็เมตร50แหละ โอเค จับอุณหภูมิได้เหมือนเดิมนะครับ 22โอเคครับ ใครจะหาซื้อก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ ราคา สูงพอสมควร แต่ว่าถ้าเป็นช่างแอร์มืออาชีพแล้วก็ซื้อติดตัวไว้ก็ถ้าลูกค้าเห็นก็ช่างแอร์คนเนี้ยซื้อเครื่องมือแพงอยู่นะครับ บางทีลูกค้าก็ไม่รู้ว่าเราใช้เครื่องมือราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าช่างบอยมาบอกให้ว่า ตัวเนี้ยแพงนะครับ <laughs> เผื่อลูกค้าจะเข้ามาดูด้วยเนาะเผื่อลูกค้าเห็นว่าช่างใช้ตัวนี้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ใครจะสั่งซื้อก็กดตะกร้าได้นะครับ กดขึ้นโฆษณาเลยเด้งขึ้นมากดซื้อได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ YouTube ก็ซื้อของผ่านYouTube ได้แล้วนะครับ ซื้อผ่านได้เลย แต่โอ้โหใครจะไปซื้อเนาะ ใครจะซื้อผ่าน YouTube นั้น ราคาสูง บางทีก็ซื้อตามร้านตามอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าใครอยากอุดหนุนอยากลองซื้อก็กด ซื้อได้เลยนะครับ เวลาปิดเครื่องก็กดค้างหน่อยหนึ่งแล้วก็ปล่อยก็จะดับ โอเค สวัสดีครับ